กับเช่นเคยนะครับสำหรับช่วงของ Money Wise เดี๋ยวนี้มาติดตามภาวะตลาดหุ้นกันนะครับเมื่อคืน อี ซี บี มี หนึ่ง นัดประชุม สัญญาณเชิงบวกกับจากผู้นำ อี ซี บี บอกว่ายังคงเปิดทางกับมาตรการสภาพคล่องกระตุ้นนะครับรวมถึงอัดฉีดเม็ดเงินผ่านการลดอัตราดอกเบี้ย เป็นการปูทางที่ดีทีเดียวนะครับกับสัญญาณการฟื้นตัวของตลาดหุ้นเช้าวันนี้ แน่นอนครับตลาดหุ้นไทยก็ได้รับอิทธิพลนะครับยืนยืนอยู่ที่ระดับประมาณ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ จุดตลอดทั้งช่วงเช้านะครับบ่ายวันนี้เอายังไงกันดี โอกาสที่จะหักหัวลงปลายตลาดมีไหม มาพูดคุยกันครับกับคุณประกิตสิริวัฒนเกตนะครับจากบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยกันครับ คุณประกิตสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับวันนี้ดูเหมือนทรงๆตลอดช่วงเช้านะครับ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ จุดบ่ายวันนี้โอกาสที่จะหักหัวลงมาก่อนปิดตลาดแบบหลายๆวันที่ผ่านมาเป็นไปได้ไหมครับ
ก็อาจจะอาจจะอาจจะไม่ได้ขนาดนั้นแล้วนะครับ
ครับ
เพราะว่า หนึ่งอย่างแรกเนี่ยกลุ่มพลังงานวันนี้มันก็เพิ่งเริ่มฟื้นตัวนะครับ ราคาน้ำมันเนี่ยก็มีการเบรกกลับขึ้นมาบ้าง เพราะฉะนั้นอาจจะมีโมเมนตัมนิดหนึ่งนะครับ กลุ่มธนาคารพาณิชย์เองเนี่ยผลประกอบการไม่ได้ออกมา แย่กว่าตลาดที่ที่ตลาดคาดดีกว่าตลาดคาดซะด้วยซ้ำไปนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็ยังแข็งอยู่ กลุ่มสื่อสารเองเนี่ยในส่วนของ Advanced InTouch ก็ยังมีประเด็นการให้เล่นเก็งกำไรนะครับ เนื่องจากว่ามันยังมีเรื่องความล่าช้าในการจ่ายค่าใบอนุญาตนะครับของผู้ชนะการประมูลคลื่นเก้าร้อยตรงนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นเหตุให้มีการไล่เก็งกำไรได้
ครับ
ส่วนกลุ่มอื่นๆเนี่ยก็ยังอยู่ในโทนของการเก็งกำไรผลประกอบการบริษัททะเบียน เช่นในส่วนของปูนใหญ่ เราก็มีโอกาสที่จะเห็นผลประกอบการเนี่ยนะครับออกมาดีกว่าไตรมาสที่แล้วแล้วก็ปีที่แล้วด้วยนะครับ แล้วก็ผลประกอบการทั้งปีก็น่าจะเติบโตโดดเด่นเมื่อเทียบกับปี ห้าเจ็ด นะครับเพราะฉะนั้นภาพรวมเนี่ยมันตลาดอาจจะค่อนข้างแข็งแกร่งนิดนึงแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยก็คงยังต้องระวังความผันผวนของตลาดหุ้นในภูมิภาคนะครับ
ครับ
เพราะว่า
ครับ
มันยังมีความปั่นป่วนสูงอยู่ ตรงนี้อาจจะเป็นตัวกดดันตลาดหุ้นไทยนะครับ
ครับคุณประกิตครับพูดถึงการหมุนกลุ่มกันเล่นเนี่ยช่วงนี้ชัดเจนนะครับเพราะว่าสลับกันเดี๋ยวกลุ่มนึงขึ้นกลุ่มนึงลงนักลงทุนอาจจะจับจังหวะกันยากพอสมควรนะครับหากจะไปเล่นตามประเด็นในแต่ละวันช่วงนี้แนะนำกลยุทธ์การลงทุนหน่อยครับ
ในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนเนี่ยผมมองว่าระยะสั้นเนี่ยเราคงยังเน้นเก็งงบได้นะครับ
ครับ
เช่นตัวหุ้น เอ็ม ที แอล เอส หรือ MCS พวกนี้เนี่ยมันยังเก็งงบแล้วก็เลือก trading ได้
ครับ
ถ้าจะเป็นหุ้นที่ระยะยาวขึ้นมาหน่อยเนี่ยก็อาจจะเน้นพวกหุ้น High Dividend Yield ผมว่าตอนนี้กลุ่มอสังหาถือว่าน่าสนใจเพราะว่าถ้าที่เราไป preview มาเนี่ย earning ไม่น่ามีปัญหา
ครับ
earning ไม่น่ามีปัญหานะครับก็ก็เชื่อว่าน่าจะให้ ผลเขาเรียกอัตราการจ่ายเงินปันผลเนี่ยเป็นไปอย่างที่คาดหมายได้นะครับเพราะนั้นก็น่าจะประมาณ
ครับ
ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถซื้อได้นะครับ
กับ MCS นี่ก็ถือว่าปันผลสูงอยู่แล้วนะครับพูดถึงกลุ่มอสังหาปีนี้ก็หลากหลายตัวนะครับคุณประกิตมีตัวไหนพอเป็น
ใช่ครับ
top pick ไหมครับที่ถือไปในภาวะผันผวนแบบนี้ไม่ต้องกังวลอะไรมาก
คือ คือถ้าอย่างหุ้น top pick ที่อยากแนะนำจริงก็คือตัว MCS นะครับเพราะว่า
ครับ
ผลประกอบการในงวดไตรมาสสี่เนี่ยน่าจะออกมาโดดเด่นนะครับก็น่าจะออกมาประมาณสักหนึ่งร้อยแปดสิบล้านได้แล้วก็ดีเวเดนทั้งปีก็น่าจะจ่ายเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ส่วนอสังหาตัวที่ชอบตอนนี้เนี่ยผมก็มองตัวศุภาลัยนะครับว่าคาดหวังผลคาดหวังเงินปันผลได้ประมาณ
ครับ
หกเปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะครับ
ครับได้เลยครับคุณประกิตวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับชัดเจนนะครับคุณผู้ชมช่วงนี้อาจจะเป็นจังหวะนะครับสลับกลุ่มไปเรื่อยๆในตลาดหุ้นของเรานะครับปัจจัยที่ต้องน่าสนใจแล้วก็ติดตามอย่างใกล้ชิดก็คือตลาดหุ้นภูมิภาคนะครับช่วงนี้อาจจะแกว่งตัวกันผันผวนอยู่พอสมควรจังหวะเข้าลงทุนครับสามารถทำได้แต่ว่าคุณประกิตจากบริษัทหลักทรัพย์กสิกรแนะนำครับเน้นลงทุนในหุ้นปันผลสูงนะครับเพราะว่าจะเป็นตัวรองรับความผันผวนในช่วงสั้นๆได้ Top Pick วันนี้เป็นตัวของ MCS นะครับกลุ่มอสังหาใครชอบพอก็สามารถเลือกลงทุนในศุภาลัยได้ครับ